สวัสดีครับม้วนข่าวเช้าวันหยุดวันนี้มาสวัสดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อาทิตย์ที่ 30 ธันวาคมนะครับน้องอีฟครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่อั๋นคะ
โอ้นี่ดูภาพจากกล้องหัวสลิดของเรานะช่อง
ค่ะ
3 ย่านพระราม 4 คลองเตย
ค่ะ
เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มาถึงก็ทุกปีฮะทำเอากรุงเทพเราเหงาเนี่ยจะมีสักกี่ครั้งในรอบปีที่บรรยากาศกรุงเทพจะเหมือนกับเหงาเหงาไปจากน้ำตาเหมือนกัน
นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่าไปเปรียบเทียบกับปีอื่นๆนะคะก็ต้องบอกว่าปีนี้ กรุงเทพยังร้อนอยู่ปีนี้
ใช่ใช่ครับแล้วปีหน้านี่เปิดมกรามาจะมีเพื่อนๆร่วมทางอีกประมาณ300,000 กว่าคันมั้งครับ
ยังมีอีกใช่ไหมคะ
ยังมีอีกครับ
โอ้โห
ไม่ต้องห่วงฮะตอนนี้ถนนเราจะมีความตกต่อเนื่องตั้งแต่วันที่นับ
ใช่ค่ะ อืม
7วันจะมาด้วยซ้ำไปนะ
27นะคะ
พฤหัสศุกร์เมื่อวานเสาร์นี่ก็ยังติดอยู่นะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นที่มิตรภาพสายประตูสู่อีสานโคราชนะครับนี่ฮะผู้สื่อข่าวก็ไปปักหลักรายงานริมถนนมาเลยนะครับนี่ฮะดูภาพฮะบรรยากาศเมื่อคืนนี้สักประมาณ2
ค่ะ
ทุ่ม 3 ทุ่มนะครับ
ค่ะ
ก็ยังเห็นว่ารถเนี่ยค่อนข้างจะหนาตานะครับแสดงว่าหลายท่านเนี่ยยังไม่ถึงที่หมายปลายทางด้วยซ้ำไป
ใช่ค่ะ
นะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าการวางแผนการเดินทางแบบคิดตรงกัน
ก็คิดว่า
เขาก็ย้ายของทีพอจะทำข้างหลังนี่เขาก็มากระจุกอยู่ตรงนี้
ประมาณถึง 3 กิโลบ้าง 5กิโลบ้าง
ค่ะ
นะ
พอจะ
ใช่
ครับนี่แหละครับ
ทำห้องนู้นเขาก็ย้ายมาอยู่เนี่ย
ก็เป็นสัญญาณของเทศกาลในการเดินทางครั้งใหญ่นะฮะ
ไม่ต้องหาของอะหาไม่เจอ ทิ้งไปหลายรอบแล้วของเนี่ยยังก็ต้องทิ้งอีกเนี่ย
พูดถึงการเดินทางครั้งใหญ่เลยนะครับน้องอีครับคุณผู้ชมครับสิ่งที่ต้องพูดแล้วก็รายงานข่าวกันทุก
ค่ะ
กว่าจะลงตัว
เทศกาล
ค่ะ
อีก 2 ปีจะลงตัวหรือเปล่า
แล้วก็ช่วงนี้ทุกท่านว่ายังอยู่ในช่วงของ 7 วันอันตราย
เดี๋ยวบริจาคแล้ว เอ้ยจานเจินอะไรเต็มเลยนี่ตู้จานนั่น
วันนี้ ครึ่งทางพอดีฮะเข้าสู่วันที่ 4
ใช่
อยู่แล้ว
แต่ว่าการรายงานตัวเลขการ
เร็ว
ตัวเลขเนี่ย2วันแรก
ท่านไม่ทน
คือ 27 และก็28
ทำไม
วันพฤหัสกับวันศุกร์นะครับก็ปรากฏว่า ปีมะโรงเนี่ย
แอบชงกาแฟขาย
มันผ่านไปน่าจะเรียกว่าเป็นมะโรง
วันนี้
คือคืนพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นคืนสำคัญเพราะว่ามีหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกเนี่ยเขาเคาน์ดาวน์กันถูกไหมฮะ
หนึ่งปีมีหนเดียว ถือเป็นวันที่พิเศษที่สุดในรอบปี
ค่ะ
ในรอบปีนั้นเราทำบุญมาหลายครั้งหลายหน
นับถอยหลังปีเก่าผ่านไปปีใหม่ก็จะมาถึง
เรียกว่าเป็นร้อยครั้ง
หลายคันก็เปรี้ยงปั้งเซตกถนนบ้างหรือว่า
แต่ มีครั้งนี้ครั้งเดียวแถมด้วยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เพราะฉะนั้นทำบุญครั้งนี้ก็ x คูณ3ไม่ใช่ x คูณ2 x คูณ3เป็นประวัติศาสตร์ เพราะปกติจะไม่ค่อยได้ถ่ายวีโองานนี้ได้ถ่ายวีโอด้วย อ่ะก็ตั้งจิตให้ดี ตั้งจิตให้เป็นสังฆทานนะ ถือว่าพระอาจารย์เป็นตัวแทนของพระสงฆ์ทั้งปวง ของประเทศไทยของโลกมารับของจากโยมถึงในบ้าน
ใช่
นะการนิมนต์พระเข้าบ้าน หรือนิมนต์ผู้มีศีลเข้าบ้าน นิมนต์พราหมณ์ผู้ถือศีลแปดเข้าบ้าน ถือว่าเป็นมงคลให้มาเหยียบสถานที่
เจ้าหน้าที่เขาก็มาช่วยกันนะคะ
อันนี้เป็นธรรมเนียมปฏิบัติแต่โบราณ
อาสาสมัครเนี่ยแทบจะไม่
ตั้งจิตให้ดีนะ
กันอย่างเต็มที่ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะก็มีรายงานด้วยนะคะว่าที่ทางจากใต้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งตั้งทีละอย่างทีละอย่าง
นะคะก็มีการ แจกอะไรพิเศษพิเศษอย่างหนึ่งให้กับคนที่ผ่านลงไปนะคะแถวๆช่วงมิตรพระราม2เลยนะคะลงไปทางใต้แจกไข่ต้มค่ะพี่หอย ใช่ค่ะแล้วก็เผื่อว่าแบบใครไม่ได้เตรียมตัวก่อนออกจากบ้านเดี๋ยวจะหิว
อันนี้ตอนเช้าก็ใช้ธรรมะ
ตำรวจทางหลวง
บางครั้งสอนไม่ได้อาตมาไม่ได้สามารถสอนได้ทั้งหมดก็ เอาธรรมะมาให้
ใช่
อันนี้หนังสือเล่มนี้ราคา100 บาท แต่อาตมาตีมูลค่าเนี่ยเกินล้านบาท สำหรับเราอาจจะไม่มีผลเพราะเราผ่านโลกผ่านน้ำมาเยอะ แต่จะมีประโยชน์สำหรับลูกๆเราผู้เป็นทายาทของเรา ให้เขาได้อ่านได้ศึกษาจะมีประโยชน์ จะเตรียมกรวดน้ำนะ ก็คือทำบุญให้กับตัวเองเสริมดวง ต่อไปนี้เราไม่ต้องหวังยศถาบรรดาศักดิ์อะไรมากแล้วเพราะว่าเราถึงบั้นปลาย เราขอสุขภาพดีนะ ขอให้มีทายาทสืบสกุล ขอให้ลูกๆของเราหลานของเรา สืบสกุลเป็นคนดีของประเทศชาติสืบต่อไป อีกส่วนหนึ่งก็คือทำบุญนี้คือขอบคุณบรรพบุรุษเรา ปู่ย่าตายายที่ทำให้เราเกิดมามีในวันนี้ รวมทั้งให้วิญญาณ ให้เจ้าที่ทั้งหลายที่รักษาบ้านเราและก็รักษาหมู่บ้านเราให้มารับบุญนี้เถิด ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถาสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะภิวาทนาสีลิสนิจัง วุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
590นะคะคุณผู้ชมก็พยายามที่จะรายงานเรื่องของสภาพการจราจรหลายๆพื้นที่มานะคะบอกว่าแถวๆตรงซอยพระราม2นี่ไม่มีรถนะคะ
แล้ว ทานข้าวยังเมื่อกี้
สวัสดีค่ะ เอายัง <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 30 ธันวาคม พศ 2555 นะคะ ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของดิฉัน แล้วก็ครบแซยิดคือ 60 ปี ซึ่งเป็นอายุที่สำคัญสำหรับในชีวิตคนนะคะ แล้วก็ถือฤกษ์งามยามดี นิมนต์พระอาจารย์มหาพิษมาฉันที่บ้าน ฉันเช้าที่บ้านค่ะ แล้วก็มาให้ศีลให้พร
แล้วก็ไปเขาจะไปทำบุญ
ให้ศีลให้พรแล้วก็จะไปทำบุญที่จังหวัด
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี
ร่วมกับเพื่อนๆ
นะร่วมกับเพื่อนๆ อีกเกือบ10คนนะคะ
ถ่ายคลิปเก็บไว้ดูทุกวัน
วันนี้ถือเป็นวันดีนะคะ ก็เลยถ่ายวิดีโอเอาไว้ดูนะคะ
ไม่อยู่ เพื่อเป็น
เป็นที่ระลึก
ที่ระลึก
คือท่าน
แล้ว
ของ
จะ
ก็
ทำบุญแซยิดรูปแบบใหม่
สำหรับ ทำบุญเซยิตแบบใหม่นะคะ คือ นิมนต์พระมา
ที่บ้าน
ฉันที่บ้าน
แล้วก็
ไม่ต้องไปเลี้ยงอะไรมากมายให้มันสิ้นเปลือง อันนี้
ไปทำบุญตามวัดต่างๆ
แล้วเราก็ได้บุญด้วยนะคะ แล้วก็ไปทำบุญตามวัดต่างๆค่ะ
กับพระ
กับพระอาจารย์ ซึ่งจะได้ถูกหลักศาสนาพุทธนะคะ ใครคิดจะทำก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะทำได้เลยค่ะ
อวยพรปีใหม่ให้
ยินดีค่ะ แล้วขอให้ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านเนี่ย มีความสุขคิดสิ่งใด สมปรารถนาทุกประการสุขภาพแข็งแรงค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชุดกันหนาวนี่ผมว่ามีประโยชน์มาก <laughs> เวลา
สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะวันที่
ตามต่างจังหวัดที่รายการ
30 ธันวาคม พศ 2555 นะคะ ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของดิฉันนะคะ
อันนี้
แซยิดค่ะ คืออายุครบ 60 ปี ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับทุกคนนะคะ ถ้าเป็น ข้าราชการก็หมายถึงว่าใกล้ที่จะหมดวาระที่จะต้องทำงานแล้วค่ะ คือเขาให้ไปพักผ่อนนะคะ คือเกษียณออกจากงานนะคะ วันนี้ถือเป็นวันดีนะคะ ก็เลยนิมนต์ ท่านอาจารย์มหาพินนะคะ มาฉันเช้าที่บ้าน เพื่อเป็นสิริมงคลของเราและก็ ให้บ้านร่มเย็นนะคะ ในการนี้นะคะ นิมนต์พระมาฉันที่บ้านมาทำบุญที่บ้านเลยค่ะ เป็นการดีนะคะ เพราะนี่เราก็จะไปทำบุญต่อ ที่สุพรรณบุรีค่ะ อันนี้นะคะไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะ ใครๆก็จะทำก็คิดจะทำได้ เพราะว่าเป็น ผลบุญแก่เราเองแล้วก็แก่ญาติโยมที่เราทำบุญให้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปเลี้ยงเพื่อนฝูงให้สิ้นเปลืองมากมายนะคะทำบุญแค่นี้ก็ได้บุญเยอะแล้วนะคะ แล้วใครคิดจะทำก็ทำได้เลยค่ะ ไม่มีเงินทองเสียมากมายค่ะ เราทำบุญนิดนึงเราได้มากกว่าหลายเท่าตัวเลยนะคะ อันนี้นะคะเดี๋ยวจะไปทำบุญต่อที่จังหวัดสุพรรณบุรีกับเพื่อนๆนะคะ ไปทำบุญตามวัดต่างๆ ที่เราทำทันนะคะ ยังไงก็ ขอให้ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ย มีความสุขคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา เงินทองไหลมาเทมานะคะ สุขภาพแข็งแรง ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ถ่ายวิดีโอ นั่งเสร็จเรียกนะ ขอบคุณค่ะ
ต้องใส่พานด้วย ใส่พานหรือเปล่า
ต่อเลยครับ
น้อยอย่านั่งไม่ได้เช็ด
แล้วก็ถวายขนม พ่ออุตส่าห์มาเป็นสิริมงคล ครับ
กรวดน้ำท่านให้พร
กรวดน้ำเดี๋ยวเอาให้
ในเมื่อมาถึงบ้านแล้ว นิมนต์
เอาอะไร อ๋อ น้องสาวพี่ติ๋ว กำลังจะหลับ พอดีท่านเขตกับผู้จัดการอยากให้พระอาจารย์ลงมาแวะ ธรรมดาก็ออกไปรอข้างนอกไงไหนๆมาแล้วก็ขอ ให้พระอาจารย์แวะ
ปีใหม่ใช่ไหม
เป็นสิริมงคล แก่บ้าน
พวกเราชาวพุทธโดยเฉพาะที่อยู่ในประเทศไทย
ได้ยัง ยังใช่ไหมยังไม่ยะถา
ที่อยู่ในประเทศไทยนั้นชอบทำบุญมาก ผมต้องการที่จะมาเป็นส่วนรวมการทำบุญเพื่อความเจริญที่สุดนะแห่งนี้ ส่วนประเทศพม่ากำลังตามมาติดๆก็จะเป็นความเจริญที่เป็นสุขความเจริญที่ยั่งยืน อันนี้ ที่ ปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ขอให้มีความสุขมากๆ คิดสิ่งใดสมความปรารถนา ขอให้ร่ำรวยเงินทอง เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีในวันนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
รวยรวย ตั้งแต่วันนี้เลย
ขอให้ท่านได้เป็นนักเรียนคนโทตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
รวยค่ะรักค่ะ ตั้งแต่วันนี้เลยรวยรวยรวย
ขอให้น้องจงมีความสุขมากๆ ธุรกิจเจริญก้าวหน้าคิดสิ่งใดสมความปรารถนาสุขภาพแข็งแรงนะคะ
รวยรวยจะชอบ
ขอให้รวยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
พรจากผู้ใหญ่สาธุ
รวยรวย เลยเนี่ย พี่ติ๋ว
ค่ะ
ตอนแรกบอกว่า
พระหันตาม
180 องศา
เตรียมไปให้พี่น้อยไง
อาหารตามค่ะ
แต่ว่าทางฝรั่งเรียกว่า watchful หรือว่ามองทั่ว
ครับครับ
แต่ถ้า ในมุมมองพระอาจารย์หลังจากเห็นพระเนี่ย
ค่ะ
ท่านจะเหมือนพระพุทธวิปัสสีวัดศรีสะเกษคือมองตลอด
ครับ
ค่ะ
พระประธานวัดศรีสะเกษลาวที่แต่ถ้าท่านโปนออกมามอง
เออ
ค่ะ
เราตลอด
ค่ะ
พระองค์นี้เป็นมงคล
เหมือนนูนนะเหมือนนูนนะเหมือนเสียง
ครับครับ
ค่ะ
ท่านนูน
จริงๆแล้วต้องเอาไว้ในที่ทำงาน
ปลาจีนใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าโต๊ะเราพอ
ค่ะ
ท่านจะมองตลอดคุ้มครองดีมาก
เออลูกน้องจะได้ไม่ดื้อ
นี่ขนาด
ลูกน้องจะได้ไม่ดื้อ
แล้ววางตรงนี้ถูกไหมคะ
พอเรา
ลูกกว่าบาท
ก็ดีอยู่
มองหน้าก็เห็นนะ
ดีนะ
ท่านซื้อมาสองให้พี่น้อย
พอเรามาอยู่ใกล้ๆนี่ท่านก็ก้มหน้ามา
ก้มหน้าเออ
ดูนะ
ผมทำไมตา
แปลก
ติ๋วว่าที่นี่กลับบ้านวะเนี่ย
บวมหน่อยครับเมื่อคืนนอน
บางทีเนี่ยจะฝากซื้อ
อยู่ที่ไหนอะปะ
ปากแก้ว
งานโอท็อปไง
นะ
เขามาขายงานโอท็อป
สระแก้ว เอ้ยเปียก
เดี๋ยวพระอาจารย์มีเบอร์นั่นเขาอยู่เดี๋ยวไปถึงห้องก่อน
เหรอฮะ
ครับ
สระแก้วใช่ไหม
ใช่แหล่งเขาอยู่สระแก้ว
เอ๊ะ เปียกปลดเกษียณแล้วน้องอันนี้หมูกับนั่นหรือียัง
ม สั่งได้งานโอท็อปอ่ะ
เหรอคะ
มีสั่งทางเว็บไซต์เขาก็ส่งให้มา
เหรอคะ เขาไม่ทราบนะว่าอะไร
นี่เขาถามบอกว่ามาจากไหน
เขาให้มาไหม
มาจากไหนวะ
ไม่ก็กลัวว่าจะเป็น ทางไม่ทางใครเอาแบบให้อย่างนั้นน่ะ
ไม่ดีเขาพี่ติ๋วกลัวไม่ต้องกลัวแล้วดีแล้ว
ก็กลัวไงพระอาจารย์ก็กลัวไปหมดเลยค่ะ
โอ้ดีมากเลยองค์นี้
เหรอ
จะมอบให้เป็นของขวัญก็ได้ถ้าอยู่ในตำแหน่งเนี่ยจะเสริมดวงมาก
ล่ะ
ใช่ไหมพระอาจารย์
วางไว้บนโต๊ะทำงาน
ล่ะ
ใช่
เออจริงๆด้วย
ล่ะ
ไม่ว่าจะยืนตรงไหนก็หันหน้าตามเรา
เงยด้วยไหมพี่ปุ๋ม เงยด้วยไหม
ล่ะ กระโดดให้ใหญ่เราเครียดเครียดจัด
เจ้าของอ่ะเขาตั้งชื่อไม่เพราะจริงๆตั้งชื่อหลวงพ่อตาทิพย์หลวงพ่อตาวิเศษ
หลวงพ่อตาทิพย์ใช่ไหม
เออผมไม่รู้เนี่ยก็ให้มาผมงงเดี๋ยวว่า
พ่อค่ะ เนี่ยถามเขาอ่ะ
ต้องโทรหาเพราะทุกปีต้องมาหาผมปีอะมาให้มาเอาของมาให้ผมปีอะ
คมกิตอ่ะคมกิตอ่ะ
เดี๋ยวต้นปีเดี๋ยวก็มา
เสร็จหรือยัง
ครับครับครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ครับโอ้ขอบพระคุณหลวงพ่อมากเลยอาจารย์
โอ้โหทำอยู่นี่แล้วแต่ต้องมี
เธอหิ้วให้
นะเออขอบคุณมาก
เป็น 110แล้วนะเป็น
หลง
โอ้โหดีมากมาก
110
อ่า
เดี๋ยวกลับมาจะไปให้หลวงพ่อไว้
หนู
นี่ทานในรถแค่นี้พอปะ
หนู
อ๋อ
บอก
อันนั้นจะไปทานบ้าน